นะครับ วิธีทำถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ เตรียมเชือกที่จะผูกนะครับ โดยใช้เชือกวิ่งพันจากขวาไปซ้ายนะครับ ทับกับวัตถุสิ่งของที่เราจะผูกเป็นลักษณะนี้นะ หลังจากนั้นขมวดเชือกหลักเป็นหูแบบนี้ แล้วใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ แล้วใช้ปลายเชือกสอดเข้ามาที่หูที่เราขมวด แล้วเราก็ดึงให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นะครับ สอดปลายเชือกมาอีกรอบนึงเข้ามาที่หูที่เราเตรียมเอาไว้กับเชือกหลัก เอาดึงให้เชือกแน่นก่อนก็ได้ ปรับให้มันแน่น เห็นไหมครับ แน่นแล้วเนี่ย ได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นเราจะวิ่งเชือกวิ่งเนี่ยไปข้างล่างเส้นเชือกหลักแบบนี้ แล้วดึงเชือกหลักขึ้นมานิดนึง หูที่เราดึงเอาไว้ เพื่อที่จะสอดปลายเชือกเข้าไปนี้ เข้าไปที่ห่วงเชือกหลักเพื่อรัดและยึดให้มันแน่นนะ แล้วก็ดึง ได้แล้วครับ อีกหนึ่งวิธีในการผูกบ่วงสายธนูเป็นเงื่อนผูกเชือกยึดนะ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ที่สำคัญแก้ออกง่าย เห็นไหมครับ